สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคย JaiJai Channel แฟนคลับตจวขอแจมค่ะ วันนี้ใจ่ใจ๋ขออีกสักคลิปหนึ่งนะคะ พอดีเห็นความน่ารักของน้องๆแล้วเนี่ย อดใจไว้ไม่ไหวจริงๆค่ะ โอ้โห มันสดชื่นดูแล้วมีความสุขมาก รอยยิ้มพิฆาตใจมาก หัวเราะทีนะ ตายกันเป็นแถว ไม่สงสารคนที่ดูอยู่ทางนี้บ้างเลย แต่มีความสุขค่ะ ก็แหมจะไม่ให้มีความสุขได้ยังไงล่ะคะ เพราะหนุ่มไบร์ทของเราอ่ะดูสดชื่น อารมณ์ดีมาก โบ๊ะบะที่สุด โอ้ยและพิธีกรนะขยันชงจริงๆค่ะ ยังอยู่กันครบไหม คือน้องๆก็เขินที่จะใช้คำว่าครบ แหมหนูเขินอะไรลูก หนูก็แค่พูดรอเรือควบกล้ำให้มันชัดเจน ครบ ว้าย แค่คิดก็เขิน และยิ่งดูหน้าไบร์ทกับน้องวินด้วยนะ ยิ่งเขินเขิน หนูจะมาทำว่าติดแต่คำนี้อย่างเดียวกันไม่ได้นะคะลูก เขาก็รู้หมดสิคะ ก็ชัดเจนสักขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่เปิดแต่ก็ไม่ปิด แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารัก ไบร์ทสงสัยว่าสุกี้กับชาบูเนี่ยมันต่างกันยังไง น้องวินก็กระซิบบอก พี่อย่างนี้อย่างนี้ แต่ตอนร้องเพลงอ่ะ น้องวินก็หลงท่อน ส่วนคนพี่ก็ได้แต่ยิ้มเขิน แล้วก็ช่วยน้องร้องท่อนที่ถูก นี่แหละนะ ยังไงยังไงก็ต้องเป็นงานคู่นะคะทุกคน ถ้าเกิดจะให้น้องไปทำงานให้ มันเป็นความอุ่นใจของพวกเขานะคะ ที่ว่ามีกันและกันอยู่เคียงข้างกันไปตลอดเหมือนเนื้อเพลงค่ะ ก็มันคือส่วนเติมเต็มอะนะ อ๋อ ลืมบอกตั้งแต่ต้นนะคะ งานนี้คืองานเทศกาลละครไทยในญี่ปุ่นปี 2564 ซึ่งจัดเป็นปีแรกค่ะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Thai Drama Festival in Japan 2021 ซีรีส์เพราะเราคู่กันเนี่ยได้รับความสนใจจากคนที่ญี่ปุ่นมาก เขาจึงตั้งตารอไลฟ์สดของทั้งคู่มานาน ทั้งไบรท์วินเองก็น่ารักมาก เอาใจแฟนคลับญี่ปุ่นน่าดู ฝึกแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย ตอนที่เขาไลฟ์สดกันเนี่ย ใจ่ใจ๋นะไม่ได้ดูด้วย แต่ว่านำคลิปน่ารักน่ารักนะเอามาฝาก อาจจะตัดต่อแล้วผิดช่วงเวลาไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือใดๆก็ตามนะคะ คำตอบที่น้องวินตอบเนี่ย ผูกพันกับไทยมาก ดีใจที่ได้กลับมาเป็นไทยอีกครั้ง คือถ้าเกิดทุกคนได้ดูนะคะ จะเห็นถึงความน่ารักความ balance ของเขาทั้งสองคนค่ะ อีกคนนึงก็จริงจัง ซีเรียสมาก อีกคนนึงก็ขี้เล่น แจกความสดใส แจก mini heart ไปทั่ว น่ารัก
มาขั้นตรงกลางระหว่างฉันกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรที่ฉัน มาขั้นตรงกลางระหว่างฉันกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรที่ฉัน
คือตอนนี้ทำงานเป็นทั้งนักแสดงนักร้องนายแบบมีธุรกิจของตัวเองแล้วต่อจากนี้อยากจะทำอะไรแล้วก็มีความฝันอะไรค่ะ
ครับ ก็ จริง ๆ ก็ ทั้งหมดที่กล่าวมาก็เอาเวลาไปหมดแล้วครับ <laughs> เท่านี้ก็เยอะแล้วครับ ก็อยากจะต่อยอดตรงนี้แหละครับ อยากจะทำตรงนี้ให้เก่งขึ้น อยาก จะมีโอกาสทำงานกับผู้คนที่หลากหลายขึ้นกว้างขึ้นอะไรครับมีโอกาสอยากจะลองไปทำงานต่างประเทศด้วยครับ
そうですね。
ครับ ของผมเมื่อกี้เป็นแนวธรรมชาติของผมก็เป็นเน้นในเมืองแล้วกันครับสยามพารากอนครับผม <laughs> เพราะว่าจริงๆด้วยส่วนตัวเนี่ยคือเป็นคนแบบชอบเดินช้อปปิ้งเดิน แล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนนะครับก็ชอบเดินอยู่ในที่มันมีแอร์
ค่ะ
ครับก็แนะนำไปย่านสยามครับเพราะว่ามันมีหลายที่ให้ไปท่องเที่ยวแล้วก็ช้อปปิ้งครับ
ですね。
แล้วก็อาหารเนี่ยก็มีหลายร้านให้เลือกเลยครับผมก็แนะนำเป็นอาหารไทยเลยกันครับผม
ครับ <laughs> ครับแนะนำเป็นอาหารไทย
そうですね。ウィン君の方はぜひ皆さんにバンコクのสยามพารากอนได้มีภาษาไทยคำไหนอยากจะสอนแฟนๆชาวญี่ปุ่นบ้างคะ
เอาไหมเดี๋ยวก่อน ได้ครับ เวลาเจอผู้ชายไทยหล่อๆนะครับ
うん。
ให้เรียกว่าสุดหล่อครับ
そうですね。ぜひ
ก็คือความสดและความใหม่
อา
คือวินให้การแสดงที่เราคาดเดาไม่ได้
อืม ค่ะ
ว่าน้องจะแสดงแบบไม่มีฟอร์มไม่มี pattern ใด
อืม
ๆ ที่เหมือนที่เราเคยเจอในนักแสดงคนอื่นมาก่อน
อา ค่ะ
เขาจะมีแต่ความจริงใจในฐานะตัวละคร
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยคือเป็นเสน่ห์สำคัญที่สุดของวิน แล้วก็วินเป็นคนขี้เล่นมากครับ
อะฮะ
เหลือกี่คนนี่เธอตัดเยอะมากเลยちょっと待ってください。何名残ってますか今の時点で。ちょっと待ってください。นี่เธอตัดทิ้งหมดเลยอะ ถ้าจะไม่เหลือให้คนอื่นเล่นบ้างเหรอ今残り何名でしょうか。残り何名。せーの、カシャカシャカシャ、どうぞ。最高やん、素晴らしいやん。ยังอยู่ครบหรือเปล่ายังอยู่ครบหรือเปล่าเพราะในจอเห็นสองคน
ครบ ครบครับ ครบครับ
ที่สองนี้มีความกดดันอะไรหรือเปล่าคะนี่ถามทั้งสามคนเลยค่ะ
น้องตอบก่อน
ผมว่ามันตื่นเต้นมากกว่าครับไม่ได้ออกไปทางกดดันมันเหมือนว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยแล้วไอ้สารวัตรกับไทยในซีซั่นแรกที่เราเล่นกันจบไปแบบเนี้ยแล้วมันจะยังไงต่ออะไรเงี้ยครับมันเป็นความตื่นเต้นมันเป็นความน่าสนใจมากกว่าสำหรับพวกเราครับ
そうですね、プレッシャーというよりもドキドキ感があふれているんです。なんか今度サラワットそしてタイの関係がどうなっていくのか、皆さんにも楽しみに見ていただきたいと思います。
ครับของผมก็จะเป็น ความดีใจมากกว่าครับที่ได้กลับมาเป็นไทยอีกครั้ง
うん。
เพราะว่าด้วยตัวผมเองที่เล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกครับ แล้วก็ ผูกพันกับตัวละครมากๆครับ แล้วก็พอรู้ว่าจะได้กลับมาเป็นไทยอีกครั้งก็ดีใจมากๆครับ
そして
ทีนี้พอทั้งสองคน
はい。
มาเจอกันนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นความ balance ที่คนหนึงก็ดูจริงจัง <laughs> ซีเรียส อีกคนก็ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
うん。
เพราะฉะนั้นพอเวลาได้มาผสมกันเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นความลงตัวคือความพอดีของทั้งตัว
うん。
character ของทั้งสองคนครับ
そしてなので
บีครับ <laughs> ไอเหลืองคนเดียว
B でございます。正解は B。
มีใครมาขั้นตรงกลางระหว่างฉันกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรที่ฉัน